สวัสดีท่านผู้ชมนะคะอีกครั้งนะคะตอนนี้นะคะ
เอามาลุ้นเลขทูปราวก่อน
ทูบลาวนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขธูปลาวนะคะกับอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
ทูบลาวเด้อ เอามา
ไปลุ้นลุ้นเลขทูปราวที่ไหนครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าวันศุกร์
ใส่ใส่
วันศุกร์จะออกตัวไหนนะครับอันนี้จุด
เจ้าแม่ใส่ทองนะแม่
ไปพี่น้อง
วันศุกร์
มือนี่ละ
ไปแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยโดนโดนโดน
<laughs>
ไปวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
อ่ะกดติดกดติด
เออเอาตัวไหน
กดติดนะคะ กดติดน้องมาร์ค
นี่ละใกล้ๆอยู่นะ
โอเค
นะท่านผู้ชม เจ้าแม่ไซทองนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ให้ดูตัวเลขอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะอันนี้นะที่อาจารย์ฝันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าโทรศัพท์มันพกตัวนี้มันก็จะไม่หลอกมุดนี่หน้า
สั่งไง
แต่ไม่ลืมเสื้อไว้นี่วะ
สั่งเคสไอ้หน้าจอมาเต็มเลย
อืม ทำไมไม่ใส่กระเป๋า
จังว่าผม
นี่ก็เป็น จุดใหม่นะครับที่เราจะมาจุดเลขทูปเรานี่กี่งวดเรามาจุดตรงนี้
จำจำไม่ได้แล้ว
อันนี้เลขทูบเรานะคะ
อืม
ลูกศิษย์คนสนิทก็คือน้องมาร์ทนะคะ
รูปลาวนะคะ
ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะธันวาคมพศสองพันห้า
ประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานี้นะครับ
ร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องค่ะนะคะ
เรา
แต่กี่ครั้งแล้วคะน้องมาร์ท
รูปลาว
นับกันดู
จำไม่ได้เลย
แอดแอดมินก็ลืมแต่ว่าหูว่าเขาอยู่
จำไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะลบไปหมดเลยเอาตัวนี้
แนวทางนะครับลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ลาว
วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับ
พัฒนาแนวทางเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวมิ้นกับบุหูหรือว่าสิ
มาเราลุ้น
แนวทาง
ออกตัวไหน
ลาว
แอดมินรู้ไหมมันจะออกตัวไหน ไม่รู้
จังวะ
<laughs> จังว่ะ
เอามาให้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 นิดนึงนิดนึง
ให้ถ่ายให้ถ่าย
นิดนึงนิดนึง
ให้ถ่าย
เมื่อวานจุดแม่นนะเราเนี่ย
เออ อ่ะน้องมาร์ทถ่ายแล้วทีนี้
เมื่อวานเลขอะไรแก
อันไหนนะ
เมื่อวานที่แกจุดเมื่อวาน
หกไอหกหกเก้า
อ่าจุดเลขอะไร
เลขไทย
เลขไทย
รัฐบาล
นี่ไงก็มาตรงกับตัวนี้
นั่นไงอ่
ผมซื้อหมดตั้งเยอะนะ
ตรงกับเลขอาจารย์
าแล้ววันนี้คิดว่า
ผมสั่งลอตเตอรี่อีกประมาณห้าสิบใบนะหกเก้าเก้า
อ่าของน้องมาร์ทใช่ไหม
ใช่
นั่น น้องมาร์ทเอาไว้แล้วหกเก้าเก้าหกห้าสิบใบอ่า
เอาละ วันนี้ ไม่ละไม่เขากับเราแล้วเนาะ ไม่เขากับเราแล้ว
<laughs> ที่แน่ๆน้องมาร์ทบอกว่าออกตัวนี้จะอะไรนะ ถ้าออกหกเก้าเก้าหกนี้วิ่งกี่รอบ
วิ่ง วิ่งหกสิบเก้ารอบ
ผ่อนใจเดี๋ยวว่าผมจะรอ
ผ่อนใจ
<laughs> อ่ะพี่อ๋อวิ่งช่วยไง
เย้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ่ะพี่อ๋อวิ่งช่วย
วิ่งผัดวิ่งผัดอ่ะ
หกสิบน้องมาร์ทเอาเก้ารอบโอเคไหม
ถ้าถ้าสี่หกก็ช่วย
อ๋อ
ถ้าหกเก้าไม่ช่วย
เอา
เอา
เป็นงานไป
ทำไมอ่ะ
นะ ไม่ใช่เรียกอาจารย์ไง
ไม่รู้ดิเผื่อออกมาตัวนี้ไง
อ่าค่ะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ได้บอก
เอาเอาเอา เอา ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันเด้อ
ออกมาออกมาตัวนี้มาก็วิ่งคนเดียวเลย
ได้บนไว้นะคะ
คนเดียวดิเออ
หกเก้า
น่าจะมีแปดไม่แปดก็หกอย่างนี้
เหมาเดียว
ก็ซื้อไปห้าสิบใบแล้วถ้าออกก็ต้องวิ่งแหล้ว
อืม
แอนบ่ล่ะ
แม้ห้าสิบใบขนาดนั้นเนาะ
อ่าพี่อ๋อจะวิ่งช่วยอยู่ ใช่ไหม
ช่วย
หกสิบรอบ
หกสิบรอบหารสองเนาะ
นะ
สองสี่หกแปด
อ่ะรอลุ้นเลขลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ทุกคน
คืออยู่หน้าแปดนะ
สนุกดี วิ่งไม่เหนื่อยหรอกวิ่งหน้าหนาวไม่เหนื่อย
ผมกลับแล้วเด้อ ทูบเราผมไม่ลงหรอกผม
มันเริ่มร้อนแล้วนี่
เหมือนรอบก่อนพี่ออสวิ่งคนแรกแต่กลับ
ไม่เหมือนเดิมเนาะ
เยอะ
มาถึงเส้นชัยไอ
เอาเหรอ
โอ
ถึงตรงนี้ทีหลังเพื่อน
้ เดินเอาไม่แอบเดินนู่น
โอ้โห
หากลับแล้วเด้อทุกคน
ฮะ
เอาดูเลข
ค่ะเดินทาง
กลับแล้ว
ทูปก่อนยังไม่จบเลยดิ
ปลอดภัยค่ะ
โอ้ยมันลงไม่ไหวแล้ว <laughs> คิดเยอะ
ลงไม่ไหวแล้วถ่ายเยอะแล้ว
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อืม
มา
เดี๋ยวให้พี่อ๋อลงไปให้ยอดดูเยอะ
เสียงเหมือนอยู่เวียดนาม
อ่ารอรอนะคะว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ
นี่อะไร
เราพาท่านผู้ชมมาที่เจ้า
นี่อะไรเจ๊
เหมือนจะเป็นแปด
แม่ไทรทองนะครับ
แปด
แปด ไม่ได้ใส่แว่นตาบ่เห็นได้นี่นางนี่
เดี๋ยว
หน่วยนะ
นี่เป็นเลขความฝันอาจารย์นัทนะครับอาจารย์นัตตี้นะครับฝัน
เฮ้ย
น็อตมาเอเลขแปดจริงเลยนาย
หกหรือแปด
เก้าหรือเปล่า
หกหรือแปดหรือเก้า
เก้า
เหมือนจะเป็นเก้า
นี่เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
มันหัวใหญ่ๆเนาะ
อืม มัน
อ๋อเป็นเลขอะไร
อืม
ใครชอบก็ไปลองเสี่ยงดูนะครับหาลอตเตอรี่
เอ่ย
ศูนย์
ดูนะครับใครชอบนะครับ
ศูนย์จ้อย
ไม่เก้าก็ศูนย์นี่แหละ
มันมันไม่น่าจะศูนย์นะเพราะมันเป็นกลมๆนะ
อันนี้จะไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับไม่ขอลงในในเลขชุด
อ๋อถ้าศูนย์มันต้องใหญ่เนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะเยอะไปนะครับใครชอบ
แปดได้ป่ะ
ไม่แปดก็
ก็
เก้า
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 อ่า
เอาไปพิจารณาดูนะครับ
โอเค
ไม่แปดก็เก้านะคะท่านผู้ชม
ไม่มีไม่ใช่ศูนย์แน่นอนนะครับ ต้องเป็นเก้า
เลขทูปลาว
เก้าเด้อนี่ครับนะเอ้า
เราพัฒนาเย็นนี้นะคะ
ถ้าตรงกับเลข ความฝันอาจารย์ทำไงเดียวนี่เฮเลยไหมนี่เรานี่
อืม
บีรอเลยเหรอ
เฮรอเลยนะนี่เก้ามาก็ต้องมีสี่แหละ
อย่าลืมนะงวดก่อนอ่ะอาจารย์จุดเลขเราแปดห้าออกไป
เออ นั่น นั่นนั่นนั่นเก้ามาหนึ่งตัว
นี่คือธูป
เอา เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับกระดาษข้างบนนะครับ
ลาวพัฒนาเนาะแนวทางนะครับที่ อาจารย์นอตตี้หยิบให้นะ
นี่เห็นไหม มีเก้าด้วยนะครับ
ให้ลูกศิษย์มาจุดเนาะ
สี่เก้า
แปดไหมแปดหรือเก้า
ลุ้นนะครับ
น่าจะเก้า
ตัวแรก
เก้าเก้าเจ๊
เก้าเนาะ
จะเป็นเก้า
เก้า
เก้านะคะ
ยังไงก็เก้า
ยังไงก็เก้าว่าสันพี่น้องค่ะ
อืม
อ่ารอสักครู่เด้อพี่น้องค่ะ
เลอเลย
เออแปดจริงๆด้วย
แปดแปด
อ่ะตัวที่สองโผล่มาแล้วครับผม เก้าแปดนะฮะ เอฟ ซี แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะ นี่คือเป็นธูปที่อาจารย์นอตตี้หยิบให้เนาะ ให้ลูกศิษย์มาจุด เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกตัวนะ
เก้าแปดนะครับเก้าแปดนะครับ
มาร์ค
ลุ้นอีกตัว
เมื่อกี้แกบอกว่าอะไรนะ เก้าแปดป่ะ มาเลยนั่นสองตัวเลย
โอ้
โอ้ตรงแบบ
สองตัวเลยน้องมา
สองตัวเลย
แปดบ่
อืม
เก้าแปดแหม่
ศิษย์อาจารย์บอกเลยนะ
โอ้
อืมหนุ่มมาบอกว่าจะมีเก้ากับแปดมามาสองตัวเลยคราวนี้ เพราะว่างวด
อ๋
บ่
ที่แล้วเมื่อวานเห็นน้องก็จุด
อ
เก้าเก้าหกหกหกเก้าว่ะ เลขไทยตรงกับเลขฝันอาจารย์ มาบอก เลขอ่า ลาวพัฒนาอีกว่าจะมีแปดกับเก้ามาทั้งสองตัวเลยตอนนี้
เก้าแปดนะคะ เหลือตัวสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ไปเรื่อยเปื่อยแล้วอะ
อ๋อ รัฐบาลงวดที่แล้วแม่ก็ถูกแล้วคะ
รัฐบาลงวดที่แล้วถูกอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ
ให้แล้ว
ถูกอะไรอ่ะที่มันออกอะไรอ่ะออกอะไรมั่งอะจำไม่ได้อะเนี่ย
ไม่ให้แล้ว หายแล้ว
แปดห้าแปดห้าถูกแปดห้า
อ๋อ แปดห้าค่ะ แปดห้า ถูกแปดห้า
อืม
อืม
ที่มันมีอะไร
เป็น
ก็ให้ เหมือนเหมือนกันแต่อาจารย์นี่เขาให้แม่นนะ
ฮะ อาจารย์น็อตใช่ไหม
ตัวเดียวนะบอกสิงวดที่แล้วบอกซื้ออะไรก็ต้องมีเจ็ดนะ
ไม่
จ้าแม่
อุ้ยมันออกเจ็ดห้ากทรถเราอืมจะเป็นลมแต่ดีว่าถูกแปดห้านะ
โอ้ เหรอ ค่ะ
อ๋อครับ
<laughs>
ดวงดี
พอออกออกเจ็ดห้านะ
เอฟ ซีนอร์เวย์จ้าขอบคุณนะครับเอฟ
จะเป็นลมไม่งั้นถูกบนถูกล่างเลยอ่ะอืม
ซีนอร์เวย์
สามอยาก
ผมกำลังดู
แต่ก็
รู้อยาก
เลขธูป
ถูกทุกงวดเนาะแม่เนาะ
อืมอืมใช่ถูก
พี่ว่าจะเป็นห้า
อืม
เรื่อยๆถูกถูกมั่ง
เป็นเจ็ดเป็นงั้น
สาม
ไม่ถูกมั่งแหมถูกทุกงวดเดี๋ยวก็รวยแย่ดิ
วันนี้ชอบตัวไหน วันนี้ชอบตัวไหนคะ
วันนี้เหรอ
นั่นแหละพี่ว่าจะเป็นเจ็ดเป็นอะไรไปไง
จ้ะ
ก็มีเนี่ยแหละ
ตัวที่ชอบ
ชอบสี่ห้านะ
มองดูสมัครสมัครเน็ตสิบเมกหนึ่ง
ใจเราชอบสี่ห้าแล้วก็
อ๋อมันวนอยู่ข้างบน
สี่สองซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
พี่มองแต่ข้างล่าง
อืม
อืมแล้วก็เจ็ดสอง
ชอบสี่ห้า สี่สอง แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสองคิดว่ามาล่างนะ
ค่ะ อืม
เจ็ดสองห้าสองงะ
ค่ะ
ไปแล้วเราเดี๋ยวก็จะมาแข่งกับอาจารย์ยุ่งกัน
อื ม <laughs> แม่ขอให้โชคดีค่ะ
เก้าแปด
จ้า
แปดสามเป็น
เดี๋ยวรอลุ้นเลขเรานะคะท่านผู้ชม
เอ๊ะ ถามไม่ได้เลยหวยเนี่ย
ฮานอย
แล้วแต่ดวงเนาะของ
ของชอบเนาะแม่เนาะ
ลาวพัฒนา
พวกนี้ครับแล้วแต่ดวง
เออ
ของชอบเนาะค่ะเนาะ
ข้างบนเขาว่ามีสี่
ธันวานี้ดับเด้อ
ฮะ
อืม สี่มา ว่าที่แล้วเห็นไหมเขาบอกมีเจ็ดก็เจ็ดมาเห็นไหมเรา
อื
ค่ะ
เออ
ม
ซื้ออะไรให้ติดเจ็ดไว้เห็นไหมเรา
อือฮึ
บอกอยู่เปล่าเปล่าเนี่ยเราก็ยังไม่ซื้อเจ็ด
รัฐบาลลาวนะครับเนาะ
ซื้ออยู่แต่เจ็ดไม่ได้เจ็ดห้าไง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่รูดนี่ยาก
เนาะ
ถ้าไม่รูดนี่ยาก
แต่ข้างล่างอ่ะจ้อๆเลยแปดห้า
ครับ
ได้เต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ได้ไม่เยอะหรอกได้ร้อยเดียว
ขึ้นแล้วเนาะ โอ้สามนะครับทุกคน
งวด งวดที่แล้วเจ็ดเจ็ดก็มาจริงๆนะแม่เนาะ งวดนี้สี่
อืม
สี่ต้องมาเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปแล้วค่อยมาดูดีกว่า
งวดเก้าหนึ่งเราก็ได้แต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้อยู่นะ
เพราะว่า
จ้ะ
อืม
ส่วนมากเอาแต่เลขอาจารย์ใช่ไหมคะ
ก็ทั่วๆไป
อืมทั่วๆไปดูหลายๆอาจารย์ใช่ไหม
ก็ เลขอาจารย์เลขอาจารย์ก็แกให้ก่อนเลยอ่ะอืม
อืมคือให้ก่อนแล้วเราก็ได้ก่อนเพื่อนนะเนาะ
ใช่แล้วเราต้องรีบไปซื้อเดี๋ยวมันมันไอ้นี่ไงอั้นไว้
อาที่แน่ๆให้ก่อนได้ก่อนไปซื้อก่อนใช่ไหม
เออนี่ก็ซื้อไปแล้วไม่งั้นอั้นนะ
ไม่ซื้อตัวไหนมากที่สุดอะคะ
ฮะ
ซื้อตัวไหนมากที่สุดของอาจารย์
อ้าว
อาจารย์นะไหมเลขอาจารย์ซื้อตัวไหนมาก
อาจารย์ก็สี่ไงแกบอกสี่มาก็ต้องสี่มาก็แกแกบอกแม่นนะ
ค่ะ
เราแกบอกอะแม่น
แม่ชอบสี่ห้าใช่ไหม
แต่ทีนี้เราถ้าเราเราแบบเราต้องรูดไงถ้ารูดส่วนมากจะไม่พลาด
อืม อืม อ่ะ เฮงเฮงปังปังรวยๆด้วยแม่เด้
เลขอะไรคะ
อ
เก้าแปดสามเนี่ย
เก้าแปดสามเหรอ
เก้าแปดสามนะคะอ่ะฟังจากอาจารย์นะคะตัวเลขนะคะ
อืมอาจารย์อะไรละ ถ้าลูก
เก้าแปดสามนะคะเป็นแนวทางของลาวนะคะท่านผู้ชม
ลูกสะใภ้เราไปไหนวะเนี่ย
บนไฟแตกซะเนาะ
ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
หายไปไหน
เก้าแปดสามนะครับ
เก้าแปดสามป่ะพี่
แมนครับ
เก้าแปดสาม เก้าแปดสาม เด้อพี่น้อง ไปไปเบิ้งบันนี้พี่น้อง ข้าแต่ถามคุณแม่อยู่ เอ้า
เอารถเอารถเอารถ
โอ้
ไม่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 
เอาเลยจ้ะ
เอายัง
เสร็จแล้ว
ทิ้งท้ายตัวเลขนะคะ ที่ต้องมาจุดนะคะท่านผู้ชมก็ จุดแล้วขอกับเจ้าแม่ไซทองนะคะ เก้าแปดสาม ลาวพัฒนา เก้าแปดสามเด้อพี่น้องในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด
พี่น้อง
ธันวาคมนะคะพศสองพัน
มาดู ลาวพัฒนานะคะ
ห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ว่า นะคะดู
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
แปดสาม พัฒนา